วันนี้ไม่ได้ไปทำงานเหรอวัน
วันนี้มันหยุดชดเชย
อ๋อเขาให้หยุดชดเชยด้วย
เออ
กินข้าวกันหรือยังสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีสวัสดีพี่น้ำก่อนพี่แตงโมด้วยแล้วมา
สวัสดีครับ โอ้ ทำอะไรอ่ะ
ร้อนมากเลย
สวัสดีครับ คั่วถั่วทำอะไรเหรอ
ก็ถั่วให้ยายไหม ดูยายมาอยากกิน
อืม อยากกินถั่ว
เออมามา
พี่ท็อปไปไหนล่ะแม่
ขอบหน้าตตราไปไหม หนู จะทำกับข้าว
อ๋อ ได้อะไรพี่ท็อป <laughs>
เอาไว้ไหม
แวะมาหาแม่
ถึงเลยว่า
อืมคิดถึง
ดีใจจังเลยมีคนคิดถึง
<laughs> แวะมา
ดีใจจังเลยมีคนคิดถึงกอดหน่อยกอดหน่อยเดี๋ยวนี้
อืม แล้วเนี่ย พ่อล่ะครับ
พ่อไปทำงาน
อ๋อพ่อไปทำงาน <laughs> แต่งตัวสวยแท้ ใช่ไหม
โอ้แก่แล้วก็ต้องแต่งด้วย
<laughs> แต่งตัวสวยแท้
พ่อว่าคิเรแม่ก็เลยมาแต่งตัวก่อน
อืม ครับ อืม
พ่อว่าคิเร
เนาะ
แม่จะไปไหนหรือเปล่าไม่ได้ไปไหนแต่งตัวอยู่บ้านเฉยๆ
อ๋อ
อยากสวย
อืม ครับผม
อืมยายไหมถ้าแต่งตัวสวยยายไหมชอบ
ครับลุง โอ้ยถึงลุงพระจิตสวัสดีครับ
เออ ดีแล้ว
โอ
ไป้ยังไงมายังไง
วันหยุดครับแวะมาหา
วันหยุดได้ทำงานตรงไหน
ผมนะครับ
ดูหลาน
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีกายัง สวัสดีกายัง
สวัสดียัง
เอ้ยไม่โดนใจดูการ์ตูน อืมกี่ขวบแล้วป้าจิต
ขวบเก้าเดือน
ว้าจะไปไหนกันครับนี่
ป้าว่าจะไปซื้อของ
อ๋อ
ไอ้น้ำมันไม่มีใช้แล้วสระใหญ่มันหมดเลย
บอก
เออไปซื้อ
ไอ้ป้าไปสูบสระใหญ่มาไว้ไอ้ไอ้ตรงหลังบ้านมาใช้แล้วก็
ครับครับ อืม
แห้งหมดเลยทีนี้ป้าจะไปซื้อปั๊ม
ปีนี้มันแรงด้วย
อืม อืม
แล้วเราไป
<laughs>
ทำงานอยู่ตรงไหนลูก
อืม
มันยังไง มันจะเป็นรายได้พิเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วก็เพาะปกเพาะอะไรเนี่ยโอ้เตรียมไว้แล้ว
ไม่อยู่
มีอยู่มีกิน
นี่คนข้างหลังเนี่ย ดูจิ
ก็มีพ่อพันธุ์แม่
ดูแก้ม
แต่ไม่ได้เพาะเพราะว่าน้ำมันขาด
หืม
ปั๊มมาก่อน
ครับ
ไอ้
อืม
นี่ต้องดูดบาดาลมา
อืม
นี่ก็มีแต่เครื่องดนตรีแล้วก็ขวดเหล้า มียาเนี่ย
อืม
มาก็ไม่ยากแต่ก็ต่ออันนี้ไปเคลียร์
อืม
เครื่องดนตรีดนตรีเนี่ยมี
ใครนอนนี่นี่ ลุงแหลม
มีแต่รองผอแถวมา
ใครนะ
แถว
ใครวะไม่รู้จัก
ทีนี้ไง
ฮะอ๋อ
ลูกพี่เองนั่นแหละ
อ๋อลุงนี่นะลุงบ้านลำพุกนะ
เออ
อืม
มานี่ไปจ้ำกลับรถมาก็
ครับ
คือถ้ามาอยู่นี่จะต้องแบบว่าล้างไอ้ล้างยากเลยลุงทำแบบล้าง
ครับ ผมไม่รู้ว่ารูปถ่ายอะไรไม่รู้ว่าหายไปไหนหมดแล้ว
โอ้ปวกขึ้นเต็มเลยว่า
ใช่ไหมครับ เป็นสิบปีแล้วเหรอไม่ได้มันรื้อหาอยู่
แต่ก่อนมีแต่ถุงอะไรอยู่เต็มนี่น่ะแต่นี่ปวกมันขึ้น
ครับ อืม
ลุงก็เลยมาล้างล้างเสร็จก็โอ้มันปูหมดแล้ว ป้าเก่าคืออะไรเนี่ย ล้างรู้กี่รอบแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าจะมานั่นก็
ปวก
ถ้า
มันอยู่นี่หรอมั้ง
มันอยู่ก็มาพัก
โอเคครับ
ไหนดูแลกัน
<laughs> ไปแล้วครับป้าจิตสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดี
ลุงแหมมผมกลับแล้วสวัสดีครับ
ดูแล อ้าวสวัสดี
ต่ออีกรอบหนึ่ง
ดูแลกันลูก
ลุงแหมม
ว่างก็มาล้างบ้านล้างอะไร
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวผมแวะมาหาลุงใหม่ครับผม
โอเค ว่างก็มาล้างบ้านล้างอะไรเดี๋ยวไฟเดี๋ยวลุงทำให้
ครับผม ลุงขับรถดีๆนะครับ
น้ำอะไรเดี๋ยวไปซื้อ
ครับผม
เดี๋ยวไปซื้อปั๊มอะไรมาวางตรง
โอเคครับ